นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย อาหารฉันหกหมดแล้ว ค่าอาหารตั้ง 200 กว่าบาทเลยนะ แกจะทำยังไง
ครับ ครับ ต้องขอโทษด้วยครับ
ทำงานกระจอกกระจอกแค่นี้ยังทำได้ไม่ดีเลย ชีวิตนี้จะไปทำอะไรได้ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ เอาอาหารมาส่งแล้วครับ
วางไว้โต๊ะหน้าบ้านเลยค่ะ ฉันจ่ายเงินแล้ว
ได้ครับ ได้ครับ เอา ซวยจริงๆ เลย
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย อาหารฉันหกหมดแล้ว ค่าอาหารตั้ง 200 กว่าบาทเลยนะ แกจะทำยังไง
พี่ครับ ต้องขอโทษด้วยครับ ค่าเสียหายเดี๋ยวผมชดใช้เองครับ
ทำไมซื่อบื้ออย่างนี้เนี่ย ทำอาหารฉันหกไม่พอ ยังทำพื้นบ้านฉันสกปรกอีก รีบเช็ดให้สะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับ ครับ ต้องขอโทษด้วยครับ
ทำงานกระจอกกระจอกแค่นี้ยังทำได้ไม่ดีเลย ชีวิตนี้จะไปทำอะไรได้ ทำไม พูดแค่นี้ทำเป็นไม่พอใจเหรอ ฉันต่างหากที่ต้องไม่พอใจ ชีวิตนี้แกก็มีได้แค่นี้แหละ เช็ดอย่างนี้เมื่อไหร่จะสะอาดล่ะ พื้นบ้านฉันเหม็นหมดแล้ว นี่ ล้างให้สะอาดเลยนะ อย่าให้มีกลิ่นล่ะ เร็วๆ สิ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น น้อง ลุกก่อนครับ เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรครับ พอดีเมื่อกี้ผมสะดุดล้มเอง ก็เลยทำกับข้าวตกพื้น พื้นก็เลยสกปรกครับ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆ ครับ นี่ครับค่ากับข้าวที่เสียหายเมื่อกี้ พี่อย่าคอมเพลนผมเลยนะครับ
ให้มาแค่เนี้ย แล้วค่าเสียเวลาฉันล่ะ
บีม นี่บีมทำเกินไปแล้วนะ น้อง ต้องขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะ เงินเนี้ยน้องเอากลับไปเถอะ
แต่
คนเราผิดพลาดกันได้ ต่อไปจะทำอะไรก็ระมัดระวังหน่อยนะ อย่าเก็บคำพูดของคนอื่น มาทำให้ตัวเองไม่มีแรงสู้ สู้ๆนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องกลับไปก่อนเลย ทางนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ครับ
พี่เติร์ดพี่ปล่อยมันไปแบบนี้ได้ยังไง เรื่องนี้บีมไม่ได้เป็นคนผิดเลยนะ มันเป็นคนผิดมันก็ต้องชดใช้สิ พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
มันเป็นอุบัติเหตุ บีมก็รู้นี่ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก ทำไมบีมไม่เห็นใจเขาบ้าง
เพราะแบบนี้ไง พี่ถึงได้โดนเขาเอาเปรียบอยู่ตลอดอะ
คนเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะทุกอาชีพก็มีศักดิ์ศรีและคุณค่าเท่าเทียมกัน